รู้หรือไม่ครับ สาเหตุที่คุณตั้งเป้าหมายและทำไม่เคยสำเร็จสักทีเป็นเพราะอะไร อยากมีการเติบโตและก้าวหน้าในหน้าที่การงาน แต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะไปทิศทางไหนดี เคยตั้งเป้าหมายร่วมกันกับทีม แต่ก็ล้มไม่เป็นท่าเสียทุกครั้ง หรือวางเป้าหมายใหญ่กว่าเดิม แต่ผลลัพธ์ที่ได้กลับลดลงมากกว่าเดิมด้วยซ้ำ Power to Your Goal and Success หลักสูตรที่จะช่วยให้คุณชัดเจนกับเป้าหมายของตัวเอง เป็นหัวหน้างานที่เข้าใจทีมงาน เชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเองและทีมงาน รวมถึงสามารถใช้ศักยภาพของตัวเองอย่างเต็มที่เพื่อตอบโจทย์เป้าหมายของทั้งตัวเอง ทีม และองค์กรได้ สวัสดีครับ ผมอนนบนิยมเดชา วิทยากรและนักจิตวิทยาองค์กร ผู้ใช้แนวคิดจิตวิทยาเชิงบวก ในการพัฒนาศักยภาพของคนทำงาน ให้คนทำงานมีความชัดเจนในเป้าหมาย และสร้างผลลัพธ์ที่มีประสิทธิภาพสูงสุดได้ หลักสูตร Power to Your Goal and Success คุณจะได้เรียนรู้พลังของการตั้งเป้าหมาย และลงมือทำให้ประสบความสำเร็จ การก้าวข้าม ห้า อุปสรรคในการสร้างผลลัพธ์ตามเป้าหมาย การทำความเข้าใจศักยภาพของตัวเองและทีมงาน รวมถึงการประยุกต์ใช้เพื่อสร้างผลงานที่เป็นเลิศ เมื่อคุณได้เรียนรู้หลักสูตร Power to Your Goal and Success คุณจะเกิดแรงบันดาลใจในการทำงาน รู้วิธีแก้ปัญหา เชื่อในศักยภาพของตัวเองและทีมงาน ค้นพบเป้าหมายของชีวิตที่สามารถเชื่อมโยงกับเป้าหมายขององค์กรได้ เพื่อให้เกิดความรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งขององค์กร และพร้อมเดินหน้าไปด้วยกันเป็นทีมเดียว ซึ่งหลักสูตรนี้จะเป็นหลักสูตรแบบ blended learning ที่จะให้ประโยชน์และสร้างผลลัพธ์ที่ดีให้กับผู้เรียนได้อย่างสูงสุด ทั้งในรูปแบบของออนไลน์ที่คุณจะได้เรียนรู้ได้อย่างรวดเร็ว และรูปแบบของออฟไลน์เวิร์กช็อปที่จะทำให้คุณเป็นหัวหน้างานที่สามารถสร้างพลัง และจะมีวิธีการที่จะทำให้ทีมงานประสบความสำเร็จตามเป้าหมายที่องค์กรต้องการได้ หากพร้อมแล้วเราไปเจอกันในคอร์สนะครับ